สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด บอมไบเสื้อผ้ากีฬา custom design บอกความเป็นตัวคุณเองที่แตกต่างทั้งดีไซน์และคุณภาพ ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก LML เบรกสุดท้ายเนี่ยอาจารย์หนุ่มผมขอรวบรวมอย่างนี้ดีกว่า รวบรวมเขาเรียกว่าสกูตเตอร์รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่สำนักรุ่นใหญ่
สำนั กเก่าแก่นะครับสำนักเก่าแก่นะครับในวงการ
อ่ะฮะเริ่มต้นด้วย
พี่หนุ่มวัดกำแพงครับ
ชื่อเสียงระบือนาม
เนี่ย
สำหรับขานี้สำหรับ
ขาแว้น
ขาซิ่ง
ขาซิ่งขาแว้นนะครับ
จริงๆข้อดีของพี่หนุ่มผมว่าประสบการณ์อะไรต่างๆนะอาจารย์หนุ่ม
ก็ต้องบอกก่อนว่า ปัญหาของ New Vespa หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็จบได้ที่พี่หนุ่ม ซึ่ง ผมยังคิดอยู่เลยว่า เฮ้ย เรื่องบางเรื่องอะ
ครับ
เรื่องง่ายๆอะไม่มีใครรู้อะ จากวันนั้นไปเทปพี่หนุ่มวัดกำแพงเนี่ยทำให้เรารู้หลายเรื่องมากอะ
ผมว่าพี่หนุ่มเขามีการดัดแปลงอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นนวัตกรรมคนไทยนะท่านหนุ่ม
คือต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างที่แกทำเนี่ยแกพัฒนาจากประสบการณ์กับความรู้จริง ๆ นะครับ จากแชมป์นะครับ จากแชมป์ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ drag นะครับ จากแชมป์มอเตอร์ไซค์ drag แห่งประเทศไทยใน
วันนี้มาพัฒนาสกูตเตอร์
7ปีซ้อนมาพัฒนาสกูตเตอร์ จาก 125 ซีซีขึ้นมาเป็น 150 ซีซีเปลี่ยนชุดไฟ CBR ชุด
นี่
ใส่ไฟนะ
ผลงานเด่นชัดเลยอันนี้
เป็น CBR แล้วก็ใส่กล่องไฟเนี่ย เป็นของญี่ปุ่นกล่องแต่ง
ผมว่าสายแรงในกรุงเทพอะสกูตเตอร์บ้านเราเนี่ย
โอ้โห
ยังไงก็ต้องรู้จักพี่หนุ่มนะ
เฮ้ย มันแบบว่า
ถ้าคนเล่นรถแนวนี้นะ
จะบอกเลยว่าแบบว่าไอ้พวกชุด kit จากอิตาลีชุด kit อังกฤษมาเนี่ย
พี่หนุ่มเขาพยายามทำให้เอาชนะพวกนี้ตลอดเลย
กระเด้งเลยเหรอกระเด้งเลยเจอหนุ่มวัดกำแพงเขากระเด้งเลยครับ
<laughs> อ่ะฮะ อ่ะ ทีนี้เจอพี่หนุ่มวัดกำแพงไปแล้วเรามาเจออีกคนนึงอันนี้ที่บ้านวิวสวยๆนะ
อันนี้ก็ <laughs> สายลึกครับ
สายลึกพี่ยะเวสป้านะครับบางกรวยพูดถึงพี่ยะครับอาจารย์หนุ่ม
นะครับ ครับ
ผมได้เห็น อะไรในตัวพี่ยะ หลังจากการพูดคุยหลังจากการสัมภาษณ์กันไป พี่ยะมาจากคนเล่นรถ มาจากคนที่รักรถแล้วก็สะสมรถแล้วก็ด้วยใจรักอะไรต่างๆจนพัฒนามาเป็นช่าง
ต้องบอกก่อนว่า
มาเป็น shop ทำพวกสกูตเตอร์
เราไปดู shop เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าความแตกต่างนะ ระหว่างคนเล่นคนสะสม
ครับ
แล้วก็มาจนมาเปิด shop เป็นร้านเนี่ย กับสายช่างโดยตรง
มันมีความแตกต่างยังไงครับอาจารย์หนุ่ม
ก็คือคนเล่นคนสะสมเนี่ย shop เขาจะเป็นแนวแบบ มีแต่ของสะสมอะ เน้นแบบหน้าตาดีสวยงามอะ
อะไรมาแต่งแบบสวยๆอ่ะฮะ
ใช่ไปถ่ายรูปบ้านพี่ยะเนี่ยอยู่อังกฤษน่ะ ไอ้มุมบ้านแกนึกว่าเฮ้ยเฮียไม่อยู่อังกฤษปะวะ
จากทาวน์เฮาส์ธรรมดานะ
ใช่
พอทำแล้วสวยเลยอ่ะฮะ
นะครับ กับสายช่างเพียวๆเนี่ยจะมาเราเข้าไปปุ๊บเราไอ้เนี่ยร้านมอไซค์ คือหาระเบียบไม่เจอทุกอย่างแม่งรกไปหมดอันนี้คือสายช่างแท้ๆ
อืม อืม อ่าฮะ
นะครับมันจะมี
อันนี้เป็นเบื้องต้นที่เราพอจะดูออก
feel แตกต่าง ใช่มี feel ที่แตกต่างกัน
อ่าฮะพูดถึงพี่ยะเนี่ยจุดเริ่มต้นของเขามาไงครับอาจารย์หนุ่ม
พี่ยะเนี่ยก็คือครั้งแรกเนี่ยก็เล่นรถขี่รถกันมารู้จักกันมานานมากนะครับตั้งแต่รับของร้านเจ๊ไปขายตลาดนัดรัชดา
ครับ อือฮึ
แล้วก็นู่นนี่นั่นขายไม่เรื่อยจนมาเปิดร้าน
อืม
เป็นของตัวเองนะครับใช้เวลาเป็น10
อือฮึ
ปีเหมือนกัน
ในการไต่เต้าในการเดินทางของเขา
เดินทาง มาใช่ครับ
อ่ะพูดถึงพี่ยะไปแล้วเนี่ย มาเจอสายช่างเพียวๆไหมอาจารย์หนุ่ม
สายช่างเพียวๆเนี่ยนะครับต้องบอกก่อน
อ่า
วันนั้นเราก็ได้ข้ามไปดูบ้านฮิดิ่งเรดิโอ
แถวฝั่งธน
นะครับบ้านฮิดิ่งเรดิโอนี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นช่าง
อย่าดิ่งเนี่ยสายช่างจ๋าเลยนะ
จ๋าเลยช่างจริงๆ
อ่าฮะ
ดิ่งเรดิโอเนี่ย มีคนถามว่าทำไมต้องเป็นดิ่งเรดิโอ
อ่าฮะ
ชื่อแบบมาเฟียมากอะ
ฉายานั้นท่านได้แต่ใดมา
ชื่อแบบมาเฟียมาก
อืม
คือต้องบอกว่าจริงๆอะ คือช่างดิ่งเนี่ย ชอบติดวิทยุ
รถทุกคันต้องชอบใส่วิทยุ
รถเวสป้าแกเนี่ยชอบติดวิทยุ
เออ เวลาไปทัวร์เวลาไปขี่เดินทางเขาก็มีประวัติการเดินทางของเขายาวนานนะช่างดิ่งอ่ะ
ใช่ก็เปิดเพลงฟังกันขี่รถเที่ยวกันจนไปถึงล่าสุดเนี่ยไอ้คอซ่า150หัวเวฟแกเนี่ย
อืม ครับ
ก็ติดวิทยุเครื่องเสียงเต็มรูปแบบอ่ะ
ทุกวันนี้ตัวเองยังไม่รู้เลยจันหนุ่มว่า
เฮ้ย
ใครเป็นคนตั้ง
ทำไมเรียกชื่อผมเป็นดิ่งเรดิโอนะครับ
เออ ทำไมเป็นคนใครเป็นคนตั้งชื่อว่าเป็นดิ่งเรดิโอ
อันนี้ก็สายช่างจ๋าเลยนะครับแล้วก็นี่แหละก็เป็นฉายานะครับดิ่งเรดิโอ
นะฮะ อันนี้ก็คือบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นวงการเก่าแก่ของเรา
สายลึกเลย
อ่ะฮะอ่ะพูดถึงไอ้ดิ่งไปแล้วมาถึงอีกคนหนึ่งบ้านใกล้ๆกัน
นะครับ
เฮียวิชัย
อันนี้ เขาเรียกว่าชุดลายครามนะครับเฮียวิชัยเนี่ยต้องมองก่อนว่าเฮียวิชัยเนี่ยแบบ เป็นไอดอลผมเลย
ครับ
คือเฮียวิชัยเนี่ยเป็นยุคแรกของการนำอะไหล่ จากต่างประเทศเข้ามาขาย
อ๋อ
อะไหล่น็อตอยู่ในห่อเนี่ยหมอ
อินเตอร์ยุคแรกอินเตอร์ยุคแรกอ่ะฮะโอ้นานมากนะอาจารย์หนุ่มถ้าเขายุคแรกเนี่ยเนอะ
อะไร ยุคไทยสกูตเตอร์อะ
อ่ะฮะ
ของอะไหล่น็อตเนี่ยนะอยู่ในห่อเนี่ยต้องไปหาเฮียวิชัย
อืม
เฮียวิชัยชอบพูดแบบว่าฝากระโปรงนี่ต้องชุบได้
อ๋อคือต้องสภาพกริป
สไตล์เฮียวิชัยนะฝากระโปรงต้องชุบได้
อือฮึ
บังโคลนต้องชุบได้ก็คือสภาพมันต้องกริปจริงๆนะครับชุบได้
อืม แทบไม่มีรอยบุบเลย
ใช่แล้วก็มีอะไรแปลกๆเข้ามาขายตลอดยุคนั้นนี่ต้องบอกว่า
อือฮึ
เป็นยุคต้นๆของ eBay เลยว่าได้แล้วโดยที่เฮียวิชัยเนี่ยมี
อืม
connecting กับเพื่อนต่างประเทศมาก
ผมชอบอย่างหนึ่งจารย์หนุ่มที่วิชัยเอาหนังสือนิต magazine พวกแพรวดิฉัน
พลอย แพรว
อะไรเงี้ยซึ่งเป็นยุคเฮ้ยมีน้ำมอมีเฮียวิชัยมีพี่หลังซิลิฟูใช่ไหมจารย์หนุ่ม
ใช่ครับ
มีพวกนั้นมาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย
คือต้องบอกยุคนั้นเนี่ยผมก็เพิ่งเริ่มเล่นน่ะเพิ่งเริ่มเล่นนะพูดตรง
สุดๆเออ แบบเป็นแฟชั่นเป็นอะไรที่เป็นยุคเก่ายุคโบราณผมว่า
10 10 14 15 ปีก่อน
เออ นั่นแหละเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งซึ่งมันมีมาช้านานแล้วของวงการสกูตเตอร์ของเรา
สมัยก่อนเนี่ยแปลกนะที่ลงหนังสือนะมอสจ๋ามาก
แฟชั่นยุคนั้นมาแรงมาแรง
มอสจ๋ามากใช่มอสจ๋ามาก
นะฮะ ก็ได้เห็น เฮียวิชัยมาเล่า ความเปลี่ยนแปลงของวงการสกูตเตอร์ ถึงยุคนี้แล้วมันเป็นยังไง แล้วก็มีของแต่งของสะสมมากมาย ผมประทับใจตัวหนึ่งนะอาจารย์หนุ่มก็คือ
ไลฟ์สไตล์แก
ไอ้เจ้าตัวแรม
เวสป้าแรม
ที่ เวสป้าแรม
เอาสปรินท์ไปใส่เป็นอะไรแรม
ก็คือ แล้วก็จะมีตัวแรมอีกตัวหนึ่งที่เป็นรถที่โยนลงมาจากเครื่องบิน
เอออันนั้นไม่ใช่แรมครับอันนั้นเป็น
อันนั้นเป็นยี่ห้ออะไรครับอาจารย์หนุ่ม
แบบว่าเป็นรถที่ใช้ในสงคราม
อ๋อ
เป็นรถที่ใช้ในสงครามเป็นรถสกูตเตอร์ใช่
นั่นเป็นสกูตเตอร์นั่นน่ะแจ๋วอะลงแคปซูลมาอย่างเงี้ยได้คุยกัน
ใช่ที่ลงแคปซูลมาแบบโอ้โหไปดูในเทปอะเรื่องนี้ผมตามมานาน
สนุกแน่นอน อ่ะฮะอ่ะเราวันนี้ครับในเทปนี้ตอนที่ 2 ของรวมมิตรปีใหม่ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ Vespa Forever Club by เตชะอัมพรครับผม
เตชะอัมพร เวสเปริโอครับผู้นำตำนานดีๆกลับมาสู่ประเทศไทยครับ
ครับผม
บอมไบค์ครับเสื้อผ้าจักรยานนะครับและมอเตอร์ไซค์นะครับสไตล์แฟชั่นจ๋าเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ไทยเจริญอะไหล่ยนต์นะครับสำหรับผู้นำ เจ้าตัว Star
200 และ 150 นะครับสี่จังหวะเกียร์มือครับผม
เป็นอีกมิติใหม่ทางเลือกนะครับของคนที่ชื่นชอบสกูตเตอร์อีกทางหนึ่ง
หนังสือสกูตเตอร์นอตนะครับ
ครับ
นิตยสารดีๆกับวงการสกูตเตอร์นะครับ
ก็ช่องทางการติดต่อของเรานะครับติดตามรับชมย้อนหลังนะครับก็เข้าไปได้ที่YouTube Channel ของเรานะครับพิมพ์คำว่ารายการแล้วก็ตามด้วย Scooter Rama แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับแฟนเพจ
แฟนเพจ
Scooter Rama ไปกดไลค์ดูความเคลื่อนไหวกันนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นะครับขออวยพรให้แฟนๆรายการ
สวัสดีปีใหม่
Scooter Rama ทุกท่านแล้วก็ เพื่อนๆที่ชม Speed Channel นะครับมีความสุข คิดสิ่งใดสมความปรารถนามี
นะ
กำลังใจดีในการทำงานนะครับตลอดปีใหม่
และปีต่อๆไปนะครับผม
นี้เลย ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด บอมไบค์เสื้อผ้ากีฬา custom design บอกความเป็นตัวคุณเองที่แตกต่างทั้งดีไซน์และคุณภาพ ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก LML อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝน